อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับมาพบกันในช่วงตอนค่ำของวันที่ 30 เมษายน 64 ตรงกับวันศุกร์นั่นเองนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันสลากก็จะทำการออกรางวัลแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของเลขดับล่างเทพบันลือเนาะอาจารย์องค์มาคมนะครับเลขดับบนทุกๆหลัก @MALIK ชุดสรุปบนล่าง @กลม เกตุนุติ แล้วก็จะมีข้อมูลของดับแต้มรวม110หน่วยบน @สุกานดานะครับแล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันข้อมูลในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เรามาเริ่มที่ข้อมูลของชุด3ตัวเต็งโต๊ดอาจารย์อุทัยจันมนตรีนะครับก็ในงวดนี้จะมีทั้งหมด6ประตูด้วยกันเนาะจะเป็น1ชุด6ประตูไปกลับนะครับก็จะมี028 082 280 820 208 แล้วก็802วัดใจไปเลยนะครับแล้วก็ชุดนี้จะเป็นชุดบนชุดวัดใจเนาะจะมีทั้งหมดนะครับ3ชุดจะมี28 38 แล้วก็68นะครับแล้วก็ชุดล่างก็ให้มาเหมือนกันนะครับจะเป็นชุดล่างวัดใจเนาะทั้งหมด3ชุดด้วยกันจะมี39 59 แล้วก็89นะครับใครที่ชอบเนาะก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดวัดใจบนล่างอาจารย์อุทัยจันมนตรีด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของแอดใบเขียวเป็นของแท้1,000,000%นะครับในงวดที่ผ่านมาชุดนี้หลุดเนาะในงวดหน้าเราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้จะมี67 60 28 และก็19นะครับทั้งหมด4ชุดตัวเลขด้วยกันนะครับในงวดนี้ ใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดใบเขียวทดลองสูตรใหม่ ของแท้1,000,000%ด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขท้าย2ตัวหรือว่าชุด2ตัวล่างอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีนะครับซึ่งสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่ใช้งวดนี้เป็นงวดแรกด้วยนะครับซึ่งในงวดนี้จะมีทั้งหมดนะครับ10ชุดด้วยกันจะมี1 2 1 3 1 5 1 7 2 3 2 5 2 7 3 5 3 7 5 7นะครับ ประจำในงวดวันที่2พฤษภาคม64นะครับใครที่ชอบก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับแล้วก็ชุดนี้จะเป็นชุดคู่โต๊ดบนทั้งหมด9ชุดด้วยกันเนาะจะมี37นะครับ47 57 38 48 58แล้วก็39 49 59นะครับใครที่ชอบเนาะก็มาเซฟมาจดเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทุกข้อมูลที่ทรัพย์เศรษฐีนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขมาบนนอนนาอาจารย์ตีเล็กตีน้อยเนาะนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับผมให้มาที่เลขเด่นบนจะเป็น1 6 และก็8ก็ให้เข้า8หลัก10ของ3ตัวบนบนก็ออก7 8 7ในงวดนี้มาแบ่งปันข้อมูลให้เหมือนเดิมนะครับจะมีเลขเด่นบน 6 7 แล้วก็8นะครับเป็นเลขมาบนอาจารย์ตีน้อยในงวดประจำวันที่2พฤษภาคม64นี้นะครับใครที่ชอบก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดตีน้อยด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของสูตรวิ่งล่าง2สูตรอาจารย์เฉินหลง JK นะครับในงวดนี้จะมี2และก็4ประจำในงวดวันที่2พฤษภาคม64นี้นะครับใครที่ชอบเนาะก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับและก็ชุดนี้จะเป็นชุดสรุป บนล่างเนาะให้มาที่ชุด3ตัว2ชุดนะครับก็จะมี391แล้วก็393แล้วก็ชุด2ตัวบนล่างให้มาที่91แล้วก็93นะครับชุดเน้นล่างให้มาที่29แล้วก็24นะครับใครที่ติดตามของอาจารย์เฉินหลงก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเฉินหลง JK ด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนทุกๆหลักอาจารย์ทวันรัตน์หรือว่าอาจารย์ไข่หวานนะครับที่รู้จักกันเนาะในงวดนี้จะมีเลขเด่นบนทุกๆหลักให้มาที่6 2 4 และก็7นะครับซึ่งสูตรนี้แอดก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะซึ่งก็จะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้เผื่อใครที่ ชอบหรือว่าใครที่ตรงใจนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนทุกๆหลักอาจารย์ทวันรัตน์หรือว่าแอดไข่หวานด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขดับหน่วยบนคุณป้าเวียงพิงเนาะก็มีสมาชิกบางท่านที่ขอเข้ามาก็จะมาลงให้ตามคำขอนะครับซึ่งในงวดนี้จะเป็นเลขดับหน่วยบน0นั่นเองนะครับใครที่ติดตามของเลขดับหน่วยบนคุณป้าเวียงพิงก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้ก่อนนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดคุณป้าเวียงพิงด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของอาจารย์ณรารินนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาอาจารย์ท่านนี้ไม่ผ่านเหมือนกันเนาะในงวดนี้ก็จะมีเลขวิ่งบน ไปที่ฟัน5รอง0นะครับและก็เลขวิ่งล่างจะเป็นฟัน2รอง3นั่นเองแล้วก็จะมีชุด3ตัวบนทั้งหมด5ชุดด้วยกันให้มาที่635 652 659 360และก็320นะครับชุด2ตัวบนให้มาที่51 59 20 52แล้วก็10นะครับทั้งหมด5ชุดเหมือนกันนะครับชุดล่างให้มาที่26นะครับ29 39 38แล้วก็20นะครับทั้งหมด5ชุดเหมือนกันนะครับชุดเน้นจะเป็นชุดที่ไฮไลท์ปากกาสีเหลืองไว้นั่นเองนะครับก็เป็นข้อมูลของอาจารย์ณรารินของแท้ 100% นะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ณรารินด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขดับบนทุกๆหลัก @MALIK นะครับในงวดที่ผ่านมาก็จะเป็นเลขดับบนทุกๆหลัก9บนก็ออก787ก็ถือว่าให้ผ่านนะครับในงวดนี้ก็จะเป็นเลขดับทุกๆหลักบน5นั่นเองนะครับใครที่ติดตามของเลขดับบนทุกๆหลักเอาไว้ลดต้นทุนของ @MALIK เนาะก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับบน @MALIK ด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของดับแต้มรวมบนหรือว่าดับแต้มรวม110หน่วยบน@สุกานดานะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็จะเป็น เลขดับแต้มรวมบน6และก็1นะครับบนก็ออกแต้มรวมจะเป็น3นั่นเองนะครับก็ถือว่าให้ผ่านเนาะในงวดนี้ประจำในงวดวันที่2พฤษภาคม64นะครับก็จะเป็น9และก็4นะครับใครที่ติดตามอยู่ก็อย่าลืมที่จะมาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก@สุกานดา FC VIP ด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของชุดสรุปบนล่างอาจารย์กลม เกตุนุตินะครับในวันที่ผ่านมาถ้าใครเล่นเฉพาะเลขวิ่งเนาะก็ให้เข้าเลขวิ่งบนจะเป็น8นะครับก็รับตังไปเต็มๆเลยนะครับให้เข้าเลขวิ่งบนจะเป็น8เนาะส่วนชุดสรุปนั้นไม่เข้านะครับผมในงวดนี้จะเป็นเลขวิ่งบนให้มาที่5นะครับแล้วก็เลขวิ่งล่างจะเป็น1นะครับ แล้วก็จะมีชุด 3 ตัวบน 3 ชุดด้วยกัน จะมี 254 452 แล้วก็ 451 นะครับ แล้วก็จะมีชุด 2 ตัวบนล่างทั้งหมดนะครับ จะมี 54 52 51 19 18 และก็ 59 ทั้งหมด 6 ชุดด้วยกันประจำในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 64 นี้นะครับใครที่ติดตามของอาจารย์กลมเกตุนุชก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์กลมเกตุนุชด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของอาจารย์องค์มาคมนะครับ ซึ่งเจ้านี้ก็เคยให้เข้ามา ชุด 3 ตัวตรงเนาะแต่ว่าช่วงหลังๆนี้ก็ไม่ค่อยจะเข้าสักเท่าไหร่นะครับ ในงวดนี้ถ้าใครยังติดตามของอาจารย์องค์มาคมอยู่เนาะก็ มาแบ่งปันให้เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นเลขวิ่งบนให้มาที่เลขวิ่งบน 6 นะครับ แล้วก็จะมีชุด 3 ตัวทั้งหมดนะครับ 6 ชุดด้วยกันจะมี 598 นะครับ 790 669 762 360 แล้วก็ 564 นะครับ แล้วก็จะมีชุด 2 ตัวล่างทั้งหมดนะครับ 6 ชุดเหมือนกัน ก็จะมี 90 94 96 98 29 แล้วก็ 39 แล้วก็เลขวิ่งล่างในงวดนี้จะเป็น 9 ตัวเดียวนะครับใครที่ติดตามของอาจารย์องค์มาคมก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์องค์มาคมด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขดับล่าง อาจารย์เทพบันลือสูตรขั้นเทพนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็จะเป็นเลขดับล่าง 0 ล่างก็ออก 56 นะครับผมในงวดนี้ใครที่ติดตามหรือว่าใครที่ขอเข้ามาเนาะ ก็มาลงให้แล้วนะครับผมในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 64 จะเป็นเลขดับล่าง 0 และก็ 7 นั่นเองนะครับ ก็เป็น อีกข้อมูลหนึ่งที่มีหลายคนขอเข้ามากันเยอะมากเลยทีเดียวก็จะมาลงให้ตามคำขอนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับล่างทุกๆหลัก เทพบันลือด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม แล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ